สวัสดีครับที่นี่ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับผมขุนแผนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมจะพามาอัปเดตรีวิวสต็อกนะครับเพราะว่า รถตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับวิธีการเดินทางนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะอยู่บริเวณถนนใหญ่นะครับติดกับถนนเทพารักษ์เลยถ้ามองไปทางด้านขวามือของผมจะมีเป็นบิ๊กซีบางพีนะครับแล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่า วัดหลวงพ่อโตนั่นเองนะครับถ้าไปทางซ้ายมือผมเนี่ยครับแยกตรงนี้เขาจะเรียกว่าแยกคลองขุดนะครับซึ่ง ถ้าตรงไปเลยนะทางทางตรงไปทางด้านแยกคลองขุดนี้นะครับจะไปเจอกับถนนลาดกระบังนะครับกิ่งแก้วนะถ้าเลี้ยวถ้าไปทางซ้ายครับก็จะไปออกทางเส้นสุขุมวิทนะครับสายเก่านั่นเองและถ้าตรงไปนะครับจะสามารถไปเจอกับถนนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะศรีนครินทร์นั่นเองนะครับก็เดินทางก็น่าจะค่อนข้างสะดวกนะครับแต่ว่าจะติดรถติดบริเวณที่เป็นไฟแดงตรงนี้นิดนึงนะครับจะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านข้างนะติดกับธนาคารกรุงเทพแบบนี้เลยนะพอเจอหน้าโกดังแบบนี้นะครับจะเขียนป้ายตัวเล็กๆหน่อยจะเขียนว่ารถดีเด็ดออโต้จำกัดนะครับก็ถ้าลูกค้าเดินทางมาครับก็ไปยูเทิร์นใต้สะพานนะครับตรงบิ๊กซีบางพีแล้วก็ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับเจอพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับเจอป้ายอย่างนี้รถดีเด็ดออโต้ติดต่อพี่รปภตรงนี้ได้เลยนะครับบอกว่ามาพบขุนแผนนะหรือพี่ลูกค้าท่านไหนอยากจะเข้ามาชมมาดูรถนะครับก็ ส่วนตัวเบอร์โทรด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด สามารถติดต่อก่อนได้นะครับเผื่อว่าถ้าไม่ได้นัดไว้เนี่ยขออนุญาตนิดนึงรปภไม่ให้เข้านะอ่ะในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีรถบางส่วนที่พร้อมจะเอาไปเก็บงานไปปรับสภาพนะครับซึ่งก่อนที่จะนำมาจำหน่ายนำมาขายนะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีรถบางส่วนที่เป็นรถของเซลล์นะครับแล้วก็ รถที่พร้อมจำหน่ายด้วยเหมือนกันถ้าเป็นในส่วนของ Revo แบบนี้นะครับเป็นตัว standard อย่างเงี้ยสี่ประตูต้องบอกเลยว่ามีราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ สามแสนกับเก้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นสี่ประตูนะก็จะมีแบบนี้ด้วยแล้วก็ถ้าเป็น Isuzu นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด จะได้เป็นแบบหน้านี้นะซึ่งจะเป็นแบบหัวเดียวนะครับติดแคลรี่บอยมาแล้วราคาก็จะอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้เป็นโฉมนี้ได้เป็นหัวเดียวแล้วก็เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญานะครับของหน่วยงานนี้นะครับส่งกลับคืนมาแล้วก็จะเป็นรถของหน่วยงานแบบนี้ส่งกลับคืนมาด้วยเหมือนกันนะอ่ะก็จะมีเป็นแบบสี่ประตูยกสูงเป็นเครื่องยนต์เป็นแบบ สองจุดแปด ลิตรนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด แล้วก็ ได้เป็นสี่ประตูบางคันนะครับก็จะมี Carry Boy บางคันไม่มีนะอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่ตัวรถที่ส่งกลับคืนมานะครับกลุ่มนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับมีเป็นหน้าใหม่และยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็มีนะครับ Commuter สามจุดศูนย์ นะครับเป็นตัวโฉมปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็กลุ่มรถกระบะนะครับรถตู้หรูก็มีพอสมควรนะครับ อ่ะรถกระบะนี้ก็จะได้เป็นแบบหน้าใหม่ก็มีนะแบบนี้ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับเป็นราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะได้เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับได้เป็นตัวจะ minor change ไหมน่าจะเป็น minor change นะครับซึ่ง ได้รูปลักษณ์รูปโฉมที่ค่อนข้างเพรียวปราดเปรียวพอสมควรนะครับได้โฉมใหม่หน้าใหม่ปี สองพันยี่สิบ สามแสนนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทและก็ในส่วนของสี่ประตูนะครับแบบนี้ถ้าเป็น Toyota ก็มีด้วยเหมือนกันนะ ในส่วนของสี่ประตูนะครับที่เป็น Carry Boy แบบนี้นะครับมาแบบนี้ก็จะอยู่ประมาณนะครับขออนุญาตใช้คำว่าโดยประมาณนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทหรือพี่ลูกค้าท่านไหนนะครับเห็นจากคลิปแล้วนะครับก็ แคปในส่วนของรูปรถไว้นิดนึงนะครับแล้วส่งมาบอกหน่อยว่าเอ้ยขุนแผนนี่ราคาเท่าไหร่นะครับอย่างนี้นะครับถ้าเป็นหน้าเก่าอย่างนี้นะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญากลับมานะครับ สองแสน ประมาณนะขออนุญาต สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับได้เป็นตู้ทึบแบบนี้นะเป็นแบบสไลด์ด้านข้างนะครับแล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์หน่วยงานเดี๋ยวลอกทำความสะอาดให้นะครับสามารถสไลด์ฝั่งนี้ได้นะครับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะไม่สามารถเปิดได้นะเปิดได้ด้านข้างสองฝั่งนะครับก็ตัวนี้เผื่อว่าพี่ลูกค้าจะใส่ใช้โฟล์คลิฟต์ใส่เข้าไปนะ ใช้งานได้ดีเลยนะครับตอนนี้มีจอดกันอยู่หลายคันนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีหัวเดียวที่เป็น Revo นะครับแล้วก็หัวเดียวที่เป็น Spark Isuzu แบบนี้นะครับมีค่อนข้างเยอะตอนนี้รถกำลังกลับเข้ามานะครับกลับเข้ามาเยอะพอสมควรเลยแล้วก็ Revo นะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับได้เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าไงนะเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับเป็นตู้ทึบเหมือนกันแต่ว่าตู้ด้านบนนะครับเขาจะเปิดโล่งนะเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถหน่วยงานที่ถ้าจำไม่ผิดจะเอาไว้แบบขนน้ำนะครับเป็นพวกน้ำดื่มอย่างเงี้ยครับก็จะมีไลไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์หลักหมื่นแตะแสนบางคันนิดหน่อยนะครับ ราคานี่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในส่วนของ Toyota Revo นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของ Isuzu Spark หน้าเก่าแบบนี้ก็จะอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วแต่คันแล้วแต่รุ่นนะครับก็ตัวนี้มีค่อนข้างเยอะเยอะเลยทีเดียวนะครับ Toyota Altis ก็มีเหมือนกันนะครับมีโฉมปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ขึ้นไปแล้วหน้าแบบหน้าใหม่แล้วจะเป็นตัว minor change แบบนี้นะครับเป็น minor change ปีตั้งแต่ปี สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นไปแล้วมีด้วยเหมือนกันนะครับราคานี้ก็สามร้อยเก้าสิบเก้านะแล้วก็แคปแบบนี้นะครับที่ เป็นรถแคป Revo สองจุดสี่ นะครับแบบนี้ก็มีด้วยเหมือนกันมีหลายรุ่นเลยนะครับตรงนี้ก็มีกลับเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับรถสีฟ้าๆแบบนี้ก็เป็นเกี่ยวกับประปานะอ่ะพูดเลยนะครับเป็นหน่วยงานการประปาส่งกลับคืนมานะครับมีเยอะมากพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นรถหน่วยงานของ ที โอ ที แบบนี้นะครับติดอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะอ่าสภาพถือว่าโอเคนะเดี๋ยวขอเวลาล้างทำความสะอาดเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกนิดนึงนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับใครหาไว้ใช้แบบไหนก็ แหมเข้ามาดูได้เลยเพราะว่าสภาพนี่สวยๆทั้งนั้นนะครับหลายๆคันที่สวยเลยนะครับ มาแล้วก็หลายๆคันนะครับจะเป็นสีฟ้ารถหน่วยงานแบบนี้นะครับก็อยู่ประมาณ สี่แสน กว่าบาทเพราะว่าได้เป็นหน้าใหม่แล้วนะแบบนี้หน้าใหม่นะครับตำหนิมีนะครับบางคันเกิดอุบัติเหตุมีตำหนิมานะครับก็จะไปเก็บงานเก็บรายละเอียดให้แต่ว่าวันนี้ตอนนี้นะครับที่รถเข้ามาเนี่ยก็จะยังไม่ได้ทำอะไรนะครับพี่ลูกค้ามาดูก่อนดูสภาพนะครับว่าโอเคไหมเดี๋ยวเก็บงานให้แต่ถ้าไม่โอเคก็เลือกเป็นคันอื่นๆนะครับ Toyota Altis นะครับมีนะครับ Revo ตอนนี้แม่สาม สามแสนกับเก้าพันบาทได้เป็นสี่ประตูนะฮะไม่ธรรมดาแล้วก็ในส่วนของแคปนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นแคปยกสูงนั่นเองนะครับเป็นแคปตัว standard ตัวเตี้ยแต่ได้หน้าใหม่ก็มีแล้วเหมือนกันนะอ่า Isuzu นะครับคันนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดไว้แล้วนะครับอยากเข้ามาดูมาชมนี่แบบ ลองเข้ามาดูนะครับเพราะว่าราคานี้น่าจะเร้าใจเลย สองแสนเจ็ดหมื่น สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับราคาไม่ได้ ผิดแปลกอะไรไปนะครับมีค่อนข้างเยอะหัวเดี่ยวแบบนี้น้ำใหม่อันนี้ก็ประมาณ สี่แสน กว่าบาทโดยประมาณนะขออนุญาตเดี๋ยวเช็คราคาให้รอบหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเอาเข้ามาจอดมาเก็บไว้เยอะเลยหลายคันนะครับใครมองหาเป็นแบบเครื่องเบนซินก็มีนะครับแบบนี้เครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็น สองจุดเจ็ด นะอ่าได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ตอนนี้ก็ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะได้เป็นแคปด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็มุมนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวเดี่ยวนะที่เป็นหลังคาตู้ทึบตู้ทึบสูงเลยตู้ทึบธรรมดาแบบนี้ก็มีนะที่เป็นปีเนียมแบบนี้มานะครับหรือว่าใครอยากที่ได้ที่เป็นตู้ยกสูงแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คราคาให้รอบนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาลดเยอะเหลือเกินนะครับไม่มั่นใจเดี๋ยวขออนุญาตพี่ลูกค้าได้เห็นก็แคปไว้ก่อนก็ได้แล้วถามกันอีกทีหนึ่งว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะนะครับมีค่อนข้างเยอะนะครับมีประมาณ สองสาม คันนะครับที่เป็นตู้ยกสูงแบบนี้นะครับนะสภาพถือว่าค่อนข้างดีนะค่อนข้างโอเคเลยรถหน้าใหม่ๆนะครับเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ ก็มีด้วยเหมือนกันนะอ่าแบบนี้คือด้านหน้าเลยในส่วนของฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ไว้จอดรถนะครับแต่ตอนนี้ก็จะมีรถที่ทยอยกลับเข้ามาบ้างนะครับทยอยออกไปบ้างเนื่องจากอาจจะมีพี่ลูกค้าซื้อแล้วนะหรือเอานำไปปรับสภาพอย่างเงี้ยสภาพมาก็ค่อนข้างโอเคสวยเลยนะครับแล้วก็รถที่เป็นรถหน่วยงานของแบบนี้นะครับอ่ะบอกเลยใครเห็นก็น่าจะพอรู้นะครับใหญ่กว่าล้ำกว่า ลื่นกว่านี่นะครับ รถหน่วยงานหมดสัญญากลับมาเหมือนกันครับ คันนี้จะมีโปรโมชั่นบางคันนะครับ ราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ประมาณ สองแสน นะครับ ใครไม่ได้ติดเอ่อเรื่องเลขไมล์นะครับ อยากได้แบบสภาพรถไว้ใช้งานนะครับ ได้เป็น สี่ ประตู ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ หน้าใหม่ๆก็มีเหมือนกันครับ Venturi นะครับ เป็นรถตู้นั่นเอง ในส่วนของรถตู้ Venturi นะครับ กับราคานี้ หกแสนเก้าพัน บาท ได้เป็น สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับ มี สองสาม คันนะตอนนี้นะ มีไม่ต้องบอกเลยว่าไม่แค่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ไม่ถือว่าค่อนข้างน้อยสภาพสวยสวยเลยทีเดียวเมื่อกี้เปิดประตูเปิดอะไร รีวิวไปละหนึ่งคันนะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้ลงนะ <laughs> ยังไม่ได้ลงคลิปนี้ ด้านในนะครับนี่บางคัน เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดสิบสี่ กิโลเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยนะ เป็นรถ Venturi นะ สภาพโอเคเลยนะครับ Toyota Camry นะครับ มี สองจุดศูนย์ สองจุดห้า นะครับ ได้เป็นโฉมปี สิบแปด สิบเก้า หน้าหน้าหน้า All New แล้วตัวใหม่แล้วนะครับ ปี สิบแปด สิบเก้า สภาพสวยเลยนะครับ มี สองจุดศูนย์ สองจุดห้า ราคาอยู่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บางคันก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ราคานะครับ แล้วก็ ที่เป็น Fortuner Fortuner อ่าคันนี้คันนี้ Fortuner นะครับ มี สองจุดสี่ สองจุดแปด นะครับ ราคาก็ แปดแสน กว่าๆ แปดแสนห้าหมื่น แปดแสนหกหมื่น นะครับ แล้วก็ตัว Prerunner หน้าใหม่ก็มีแล้วนะ เป็นเกียร์ manual เกียร์ธรรมดานะครับ สภาพถือว่าโอเคนะครับ บางคันก็มีพี่ลูกค้าจองแล้ว บางคันก็ยังอยู่ Mitsubishi นะครับ เป็นแบบ โฟร์ wheel ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ manual นะครับ มีด้วยเหมือนกันนะครับ Revo หน้าใหม่ๆ เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะ หรือพี่ลูกค้าท่านไหนดูมองเป็น Revo Rocco แบบนี้นะ หน้า Rocco แบบนี้นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองถูกนะ ไม่ได้แพงมากเลยนะ แล้วก็ Toyota นะครับที่เป็น Commuter เครื่องยนต์แบบ สองจุดแปด ลิตรนะ ที่เป็นเกียร์ manual นะครับ ตอนนี้ราคายังไม่ออกนะ รถเพิ่งเข้ามาประมาณ สามสี่ คัน Commuter เครื่อง สามพัน ก็มีนะครับ คันนี้หลายๆ คันที่สวยเลย คันนี้นะครับก็เป็นกลุ่มของหน่วยงานหมดสัญญา ที โอ ที กลับคืนมานะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ สภาพสวยๆเลย นี่คันนี้ก็ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาดีมากเลย สภาพสวยแล้วนะ เก็บงานเก็บรายละเอียดมาแล้วนะครับ ก็จะมาจอดอยู่ตรงนี้ ไมล์นะครับ เรทไมล์ประมาณแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สองจุดแปด ก็มีนะครับ หน้าใหม่ตัวใหม่เข้ามาแล้วก็เยอะเลยนะครับ ตอนนี้มีค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็จะเป็นตัว โฟร์ wheel นะครับ ที่เป็น Isuzu เครื่อง V-Cross สามพัน ก็มีเหมือนกันนะครับ Camry นะ Fortuner น่าจะเป็นสีเอาไปทำแท็กซี่ไหม ตอนนี้เป็นหน่วยงานของ เอ โอ ที นะครับ ของการเขาเรียกว่าอะไร การบินท่าอากาศยานส่งกลับคืนนะครับตัวมีค่อนข้างเยอะ Camry Accord นะ ตรงนี้ก็มี Accord ด้วยเหมือนกันนะครับ สภาพเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเค เดี๋ยววันนี้พาไปเดินดูรอบๆจนหมดเลยดีกว่านะครับ ฝั่งนี้มีเยอะมากพอสมควร สองจุดสี่ สองจุดแปด นะครับ เป็นเครื่องเออรถตู้ก็มีนะครับ บริเวณนี้จะรถเข้ามาเยอะมากพอสมควร แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นรถที่จองแล้วนะ บางคันจองแล้ว ติดเขาเรียกว่าไงนะ ล้างปรับสภาพให้ตรงนี้นะครับ จะมีน้องๆเจ้าหน้าที่คอยให้ทำความสะอาดคอยทำให้อยู่ตรงนี้นะครับ Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู มีนะครับ มี เอฟ สามสิบ นะอ่ะมี เอฟ สามสิบ มี จี ยี่สิบ นะครับ ตัวใหม่ๆก็เข้ามาพอสมควรนะ มีเป็นตัวนี้นะครับเอ่อห้าสามศูนย์ นะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าไงนี่นะ เขาเรียกว่าเป็นตัว plug-in นั่นเองนะครับ ใครหาไว้ใช้งาน บี เอ็ม ดับเบิลยู มีนะครับ และก็คันนี้นะครับเป็น Toyota ยาไม่ใช่ Yaris สิเป็น Toyota Toyota Altis นะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่า ไฮบริดนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลองดูเลขไมล์ประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น กิโลนะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สภาพพร้อมใช้งานเลยสวยเลยทีเดียวนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ Mercedes-Benz นะครับ มี C Class E Class นะครับ E Class ก็จะมี สามห้าศูนย์ อี ประมาณนี้นะครับ Mitsubishi Triton ตัวยกสูงนะครับ คันนี้ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ได้เป็นแบบเกียร์ manual cab นั่นเองนะครับ Fortuner คันนี้ติดจองแล้วนะอ่าติดจองพี่ลูกค้าตัดยอดแล้วนะครับ ขายแล้วขายแล้วนะครับ เจ็ดกไก่สบฤษีหนึ่งหนึ่งสามนะครับ กับคันนี้ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ เลขไมล์ สามหมื่น กว่ากิโล สภาพสวยเลย เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวแบตเสื่อมนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องเก็บงานเลยเพราะว่าคันนี้ผมขายเอง <laughs> นะครับ คันนี้ขายเองสภาพสวยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วล้างทำความสะอาดเหลือแค่เปลี่ยนแบตอย่างเดียว คันนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ อันนี้ก็พี่ลูกค้าซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพหลายๆคันที่สวยเลย Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู ตรงนี้มีแล้วก็สภาพรถที่น้องๆ เอ่อเขาขายกันแล้วนะครับ ก็จะมาจอดบริเวณนี้กันนะครับ มี Camry สองจุดศูนย์ สองจุดห้า นะครับ ที่เป็นตัวหน้าปีใหม่ๆละ ในส่วนของโซนฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีเป็นรถ โฟร์ wheel นะครับ สี่คูณสี่ นั่นเอง ซึ่งในส่วนของ โฟร์ wheel ครับ ก็จะมีเลขไมล์นะครับ หลักหมื่น แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะติดจอง อ่า พี่เซลไปหมดแล้วนะ สาม สี่ ห้า คันนี้ติดจองแล้วนะ แต่สภาพนี่สวยเลย ปรับสภาพมาล้างทำความสะอาดมาให้แล้ว สวยเลยนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน เท่าไหร่นะ ห้าแสน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Mercedes-Benz ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีเป็น E-Class นะครับ เป็น สามห้าศูนย์ อี นะครับ แล้วก็ ซี สองห้าศูนย์ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ BlueTEC นะครับ ซึ่งตัวนี้จะได้เป็นตัว เอ เอ็ม จี นะครับ เรื่องราคาขออนุญาตเช็คให้อีกรอบนึงนะครับ สนใจก็เดี๋ยวเช็คให้นะครับ Toyota นะครับ Revo เป็นตัว Smart Cab เกียร์ ออโต้นะ คันนี้ก็เลขไมล์ประมาณ สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ เบนซ์ นะครับ มีค่อนข้างเยอะนะครับ จะมี C Class E Class ที่บอกไปนะครับ หลากหลายเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BlueTEC ก็ยังมีจำหน่ายอยู่ S Class นะครับ ก็จะเป็น S สามร้อย นะครับ ซึ่งด้านท้ายเนี่ยสามารถเขาปรับนอนได้ด้วยนะ คันนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมี ซี สองสองศูนย์ Diesel อ่ารถรุ่นฮิตยอดนิยมนะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง คันนี้ต้องบอกว่าสภาพสวยเลยนะครับ แต่ก็ติดเลขไมล์มานิดนึง แต่ราคาได้นะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท สวยกริบสวยกริบเลยทีเดียว ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีเน้นไปทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Mercedes-Benz ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็น Exclusive นะครับ Avantgarde หรือว่าตัว เอ เอ็ม จี ตอนนี้มีอยู่ เอฟ สามสิบ นะครับ ก็จะเป็นตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เป็นซีรีส์ที่แม่ สาวก บี เอ็ม ดับเบิลยู ชอบแน่นอนนะครับ เป็นตัว M Sport M Performance นะครับ ได้ในส่วนของกระจังหน้า M นะครับ ล้อแม็ก M พวงมาลัย M นะครับ เบาะภายในสีแดง เพิ่มเติมได้สลูปมาด้วย เป็น E เป็นตัว สามสามศูนย์ อี นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ สามารถชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลนะ แต่ก็เป็นออปชันหนึ่งที่ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู มีให้มานะ ตัวนี้เป็นตัว Facelift แล้วนะครับ เป็นตัวตัวใหม่ปรับหน้าใหม่นะครับ ได้ ไฟหน้าเป็นวงแหวน ห่างๆกัน พูดไม่ถูกอ่ะ เพราะว่ามันจะมีปี สองพันสิบ เขาจะมีปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นตัว Facelift ตัวใหม่เนี่ยเขาก็คือจะได้ไฟที่เป็นแบบแยกอิสระนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ ไฟหน้าใหม่นะครับ กระจังหน้าที่เป็นแบบ M Performance เพิ่มเติมได้ล้อ M นะครับ ในส่วนของด้านท้ายเขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็นตัว e-drive นะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็น สอง ขีดแบบใหม่แล้วนะครับ ที่เป็นตัว Facelift มาแล้ว สามสามศูนย์ อี คันนี้นะครับ ไฟท้ายเอ่อด้านท้ายนะครับก็จะเป็น M Sport แล้วก็ด้านหน้าก็เป็น M Sport ด้วยเหมือนกัน ภายในก็เป็น M นะครับ เหมือนจะโหลดมานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเปล่าเป็นสไตล์ของเอ่อ M Performance นั่นเอง ใครหาอยู่ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี นะครับโฉม เอฟ สามสิบ นะครับ ด้านข้างเนี้ก็จะมีโลโก้ M Performance ติดมาให้นะ สภาพสวยเลย ใครหาอยู่นะครับ เข้ามาชมมาดูได้ Toyota นะครับ แล้วตอนมี Honda นะครับ Honda ก็จะเป็น Civic มี Honda City นะครับ มีค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Altis นะครับ แล้วก็มี Toyota Vios ด้วยนะอ่าไม่ธรรมดา Camry นะครับ สองจุดศูนย์ สองจุดห้า นะครับ มีโฉมเดียวกันเลย หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แตกต่างกันเรื่องออปชันแตกต่างกันในส่วนของเรื่องคอนโซลด้านหน้านั่นเอง ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยครับ ค่อนข้างจะดูหรูกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของเรื่องล้อแม็กนะแม็กเดิมๆโรงงานก็จะดูค่อนข้างกว้างกว่าใหญ่กว่าขอบ สิบแปด นะครับ สิบแปด สิบเก้า ขออนุญาตโดยประมาณนะครับ ดีไซน์ภายนอกใกล้เคียงกันแต่ละจริงๆแล้วความแตกต่างคือเครื่องยนต์นะครับมีสลูปเพิ่มนะครับแล้วก็คอนโซลหน้าคนละแบบกันนะครับ Toyota Altis นี่ก็จะมีโฉมปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับเป็นตัว Minor Change นะซึ่งในส่วนของ Minor Change กับตัวเก่าปี สองพันสิบหก ครับมีความแตกต่างกันในส่วนของเรื่องคอนโซลนะครับเรื่องกระจังหน้าแต่อื่นๆนะครับก็ไม่ค่อยได้แตกต่างกันเท่าไหร่อะแตกต่างอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเป็นในส่วนของตัว minor change นะครับก็คือเขาจะได้เป็นตัว เเขาเรียกว่าไงนะ push start แล้วแต่ถ้าเป็นตัวเก่าปี สิบหก ครับก็ยังเป็นใช้แบบมือมือกุญแจขันอยู่นะครับหน้าใหม่ก็มีแล้วนะครับใครหาแบบไหนรุ่นแบบไหนเล็งๆเอาไว้อยู่เข้ามาดูมาชมได้เพราะว่าภายในโกดังสต็อกของที่เทพารักษ์นะครับรถค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หลายๆคันต้องขออนุญาตจริงๆจำราคาทั้งหมดไม่ได้นะหรือพี่ลูกค้าท่านไหนเห็น รูปรถนะครับจากในคลิปนี้นะครับขออนุญาตแคปไว้บอกผมนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้เช็คราคาให้เช็คเลขไมล์ให้นะครับเพราะว่าตอนนี้มีทั้งราคามีทั้งเลขไมล์เดี๋ยวสามารถเช็คได้นะแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตจำทุกคันไม่หมดจริงๆนะอ่ะขออนุญาตกันไว้นิดนึงนะครับรถตัวใหม่ๆนะครับที่เป็นตัว Revo นะครับอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ สามแสน กว่าบาท สามแสนเก้าพัน บาทโดยประมาณนะอันเนี้ยอย่างเงี้ยได้สี่ประตูนะครับได้เกียร์แมนนวลนะครับสี่ประตู สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็น Mazda ก็มีถ้าขออนุญาตจำราคาไม่ได้ประมาณ แปดแสนหกหมื่น นะเป็นตัว ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ภายในหล่อเลยนะรถกว้างขวางนะครับเหมาะสำหรับรถครอบครัวนะใครหาไว้ใช้งานทักทายเรื่องราคาก็ได้ Camry หน้าใหม่นะครับเป็นโฉมปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เริ่มมีแล้วนะเริ่มเป็นเป็นตัว Minor Change เริ่มมาแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของ All New จริงๆยังไม่ได้เข้ามานะครับเพราะว่า รถเพิ่งเข้าเนอะยังไม่ไม่ไม่เป็นมือสองมานะครับ สภาพโดยรวมถ้าภายในโกดังที่นี่นะครับจะบอกว่าเอ๊ะขุนแผนมีแต่รถเดิมๆไหมอย่างหนึ่งคันเนี่ยก็อย่างหนึ่งรุ่นเนี่ยก็มีแบบสิบกว่าคันใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถเช่ารถหมดสัญญานะครับพอส่งกลับคืนมาเนี่ยก็จะเช่ากันเป็นสต็อกนะครับเช่ากันเป็นแบบทีหนึ่ง ยี่สิบสามสิบ คันนะครับหมดสัญญาก็ส่งกลับคืนมามีรถแนวแปลกๆบ้างนะครับมีรถผู้บริหารบ้างอย่างด้านคันด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Lexus นั่นเองนะครับขออนุญาตรุ่นจำไม่ได้จริงๆเดี๋ยวขออนุญาตเช็คให้นะครับคันนี้เปิดราคามาแล้วนะอยู่ประมาณสองล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับปี สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบเก้า นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ครุ่นให้พี่ลูกค้าท่านไหนสนใจเดี๋ยวแจ้งราคาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ราคาเพิ่งเปิดมานะครับแล้วก็เรื่องรุ่นขออนุญาตจริง Lexus ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะแต่ก็เดี๋ยวเช็คให้ได้นะครับ Camry นะครับหน้าเก่านะที่เป็นตัว ปีโฉมปี สองพันสิบแปด ที่สูงสุดนะครับของเขาก็คันนี้นะครับได้เป็นตัว พรีเมียมนะถามว่าพรีเมียมคืออะไรก็คือภายในครับ ด้านท้ายก็จะมีระบบไฟฟ้าสามารถปรับเบาะได้ปรับแอร์ได้นะปรับเสียงได้โอ้ถือว่าค่อนข้างครบนะครับคันนี้ถ้าจำราคาไม่ผิด ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าไงนะ เอ่อเขาเรียกว่า พรีเมียมนั่นเองนะครับจะมี Toyota ตัวนี้ได้เป็นรู้สึกน่าจะ สองจุดห้า นะครับได้เป็นพรีเมียมด้วยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสภาพโดยรวมแล้วสวยเดี๋ยวขออนุญาตเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับภายในนะครับรถมีประมาณนี้เลยนะครับจากเท่าที่เดินนี้ก็โอ้โหเหนื่อยแล้วหลายร้อยคันนะครับ ใครอยากพี่ลูกค้าท่านไหนนะครับอยากดูอยากมาชมรถนะครับภายในโกดังนะครับตอนนี้ก็รถออกไปบ้างพอสมควรนะครับแล้วก็มีพี่ลูกค้าซื้อไปแล้วอย่างเงี้ยบางคันก็เพิ่งกลับเข้ามานะครับก็อยากจะมาชมมาดูรถพิกัดเนี่ยที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยอยู่แถวเทพารักษ์นั่นเองนะครับสภาพแต่ละคันนี้สวยอยู่แยกคลองขุดนะครับใครเดินทางมาอยากมาชมรถแต่ว่าเดินทางมาไม่ถูกเนี่ยก็ขออนุญาต ทักไลน์กันบอกกันหรือโทรหากันหน่อยก็ได้นะครับสภาพแต่ละคันนี้ค่อนข้างโอเคสวยเลยปรับสภาพให้นะครับซื้อเงินสดแจ้งไว้ก่อนไม่เก็บแวตแล้ว จัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดสิทธิพิเศษรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตรด้วยการสิทธิพิเศษก็ มีให้ลูกค้านะสนใจแบบไหนอยากได้คันไหนนะครับประวัติของตัวรถเป็นยังไงสามารถเช็คประวัติได้นะครับพี่ลูกค้าจองแล้วก็อยากจะเช็คประวัตินะครับได้เลยนะครับ มีการจองนะครับจองเข้าบัญชีบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับจะอยู่ที่เงินสดจองอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับหรือพี่ลูกค้าท่านไหนจัดไฟแนนซ์นะครับจองอยู่ที่ สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับวันรับรถก็เก็บงานเก็บรายละเอียดปรับสภาพให้แบบสวยกริบเลยสวยกริบเลยนะครับสนใจไงก็ติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ก็อัปเดตสต็อกให้ดูกันแบบ ยาวๆกันไปเลยนะครับสนใจไงก็ติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ